ต้อนรับกลับสู่ Skyrim ก็อันนี้จะเป็นลุย quest นะ quest ต่อเนื่อง ก็ไปอะไรนะ ประกอบชิ้นส่วนของ blade ใช่ไหม ก็ไปเจอ ไอ้นะซิลุส ที่นี่นะ ก็ ยังไม่เคยไปก็เห็นมันสีดำ แล้วก็ไปที่ใกล้ๆเพื่อจะเดินทางไปต่ออะไรอย่างงี้ก็ fast travel ไป วาร์ปไป จุ๋ยมืดเฉย อันนี้แคมป์ยักษ์นะ แคมป์แมมมอสแคมป์ยักษ์อะไรว่าไป พี่ยักษ์อยู่ไหมเอ่ย โอ้พี่ยักษ์อยู่ด้วย ก็จริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่ศัตรูอะไร หมายถึงว่า เห็นไหมยักษ์ จึง ก็ถ้าไปใกล้มากเกินไปอะไรเงี้ย ใกล้แบบจริงๆอ่ะเราก็จะนะทำร้ายเราแต่ถ้าเราแบบ เดินผ่านอะไรเงี้ยระยะ พอดีพอดีอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ทำอะไร ก็นะโจมตีรุนแรงยักษ์ก็ถ้าแบบเลเวลน้อยๆก็อย่าไปยุ่ง <laughs> กับพี่แกทั้งหลาย ปากทางมีหนึ่งตัว ก็นะยืนเกาหลังอยู่ จริงๆก็ นะ ไม่อยากทำพี่แก <laughs> ไม่อยากทำร้ายพี่แก เพราะว่าสงสารเขาเฮ้ยนี่เองเอาธนูอะไรมาใช้เนี่ยอ๋อโอเคดีๆ ก็จะเดินผ่านนะดูซิว่าจะผ่านพี่แกได้ไหมนะแล้วเป็นมิตรนะเก็บอาวุธของท่าน พี่แกก็มองเอ้ยไอ้สองตัวนั่นจะทำอะไรวะ เชออะไรอย่างงี้ <coughs> ก็หวังว่าพี่แกคงจะไม่นะ โมโหเราเดินไปใกล้ก็ ไป โทษครับ โทษครับโทษครับเห็นไหม แล้วก็แบบวางท่าเฉยอะไรอย่างงี้ อะไรอะไรไอ้หนุ่ม <laughs> ไอ้หนุ่มไปใกล้เกินไปแล้ว <laughs> เดี๋ยว เสร็จแน่ เอ้ยไปไกล หนุ่มบอกเฮ้ยพี่ครับ อยากไล่ไม่รู้ว่าแกไปทำเขาเองนี่ <laughs> เมอร์ซี่เฉยโอเค อ่ะหายตัวไปแล้ว ดูมันหายตัวนะดู <laughs> ไอ้เองอะเห็นนะ <laughs> นิสัย จอมเบ้เลย โทษครับพี่ เอ็งไปใกล้กันทำไมแล้ว ปรากฏตัวได้แล้ว โธ่ก็กะจะไม่อยากทำพี่แกเพราะว่าเราแบบอย่างที่เห็นก็ยิงนัดเดียว จอด ก็นะแล้วแก ชาวบ้านชาวช่องก็ว่าไป นะเดินทางอ่ะ ไปใกล้เขาทำไมเดินวกตามเราก็โอเคแล้วฮะ ที่นี่ก็เป็น ภูเขาน้ำแข็งไม่ใช่ ป่าหิมะอะไรอย่างงี้ป่าสนหิมะก็ ศัตรูค่อนข้างเยอะ ดูนั่นสิ นั่นมันเซเบอร์แคท ต้องผ่านด้วยนี่ ก็ ช่วยไม่ได้นะครับต้องผ่านก็ต้องยิง สึบ โทษนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเราผ่านอะไรอย่างงี้มันก็นะ จัดการเราอะไรอย่างงี้ทำร้ายว่าไป ฉะนั้นถ้าเราเห็นแต่ไกลก็ ยิงซ้าวางแผนแบบ อะไรสักอย่าง โอ้ยนี่หว่า ต้องเลย อันนี้เป็นไหมเป็นภูตน้ำแข็ง มั้ง ก็โจมตีหนัก ก็ถ้าเดินทางตามหิมะก็ต้องระวังพวกนี้หน่อยเฮ้ย ปืนสั่นครับท่าน มังกรแหงจริงด้วย ว่าไงเนาะ ก็ วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆเถอะ บางทีมันก็แค่แบบโฉบไปโฉบมา ถ้ามันยังไม่โจมตีเราก็ปล่อยมัน อันนี้ก็เป็นศัตรูนะกระต่าย <laughs> ไม่ใช่ กระต่ายน้อย ก็ ถึงแล้ว แต่ว่าเรา แวะเก็บของดีตรงนี้ เก็บให้หมด ที่จริงเป็นอีกข้างหนึ่งด้านตรงข้าม ที่เราต้องไปอะ ขึ้นเขาลงห้วย จริงๆตอนคืนนะ ไอ้หนุ่ม นี่ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตีหนึ่ง โอเค ก็รอซะหน่อย เผื่อแบบมีศัตรูจะได้ มองเห็น ดีกว่านี้ โอเค อ่าฮะ ก็นะ ยืนรอได้ โอ้โอ้หมี มีน้ำแข็งจะอึดนิดนึงนะ ก็ขอบอกไว้ก่อนว่า ตอนนี้เลเวลเยอะแล้ว เอ้ยนมลงมา เลเวลเยอะแล้ว แล้วก็มีธนูแบบที่แรง ก็เคยโชว์ให้ดู ใช่ไหม ก็แรง200อะไรอย่างงี้ ปกติแล้วธนูจะ ถ้าเต็มที่นะ ร้อยกว่า ร้อยกว่า แต่ว่านี่ก็ ใช้ของเสริม ก็เคยอธิบายไปแล้วอะไรอย่างงี้ ก็เลยทำให้ยิงง่ายขึ้นนะ ถ้าอยากให้แบบ ฆ่าศัตรูอย่างง่ายๆ ก็ทำอย่างที่ว่าคือแบบ ตีแบบสมมติถ้าเป็นดาบก็ตีดาบให้แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ใช้ของเสริมใส่เข้าไปที่ตัวเรานะ แบบ นะ เพื่อแบบเสริมให้ skill ด้านนี้แข็งแรงขึ้น ประมาณนั้นก็ง่ายดายง่ายดาย เป็นเคสไม่รับอย่างหนึ่ง โอเค นี่ก็ถึงแล้ว เดี๋ยวฉันจะทำอะไรนะ ลืม <laughs> โอเค ก็เดี๋ยว กะว่าแบบว่าเรื่องตีเกราะกับ ในเรื่องการทำ อย่าพึ่งสิ ยังไม่พูด เรื่องการทำไอ้นะใส่ธาตุอะไรอย่างงี้ก็จะทำให้ดูแบบเป็นคลิป อื่นๆที่หลังอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็ทำ quest นี้ให้เสร็จก่อน โอเค <laughs> หมอนันอ้าวนี้ไหม
Good. You're here. I'll place the pieces on the altar, and Dagon should speak to us.
นี่ครับ อย่างที่บอก เก๋ย
Mehrunes Dagon, the Lord of Change. We have brought your razor to you. We beg you, please, bring the blade's full glory to Tamriel again. It's not working. Why don't you give it a try? Just put your hands on the altar.
ตัวเองทำไม่ได้ให้เราทำเฉย ฉันเป็นใครจะไปทำพวกนี้ บ้า ฉันทำได้เนี่ยเรา
You,
ได้เฉย
mortal, you are worthy of speaking to. You have claimed the pieces of my razor. It has been an amusing game to witness. But Dagon does not declare a winner while there is a pawn on the board. Kill Silas. He and his family have served their purpose.
Silas ไม่ใช่ Cyrus เตียว Silas ก็ต้องฆ่าไอ้หมอนี่นะ Silas เจอค่อยๆเลื่อนหัว ก็ <coughs> ถ้าไม่ นี้เราก็แบบว่าเดี๋ยวผมจะทำให้สำเร็จท่านลอร์ดอะไรเงี้ย ลอร์ดเดกอนนะ อันนี้ก็เขาช่วยผมหาชิ้นส่วนอะไรเงี้ยผมไม่ฆ่าเขาหรอกอะไรเงี้ย ก็ <coughs> ตอบอะไรก็ได้ เพราะว่านะ อันนี้ตอบแบบคนดีนิดนึง
Only Dagon can declare if a pawn is worth keeping. I have spoken. Kill him. Take your rightful place as my champion, or I will crush you.
นะ ก็ส ปีก
Wait, wait! Don't kill me! There's another way. I can take the pieces back to my museum, seal them in a display case. You get a generous amount of gold, I get to complete my collection, and nobody has to die.
ก็หมอนี่ก็แบบแค่แบบอยากได้ดาบไปที่มิวเซียมนะไปที่พิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ย เซเลบรตพิพิธภัณฑ์ <laughs> นั่นแหละ แต่ถ้าเราฆ่า <coughs> ก็ เราจะได้ทั้งดาบ นะ แล้วก็ นั่นแหละได้ทั้งดาบได้ดาบนี่มาใช้เองแต่ถ้าเราไม่ฆ่า ไอตัวเนี้ยไอเทพเดกอนเนี่ยก็จะแบบ นะส่งแบบลูกน้องออกมาจัดการเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราฆ่ามันก็เราได้ดาบเหมือนกันแต่มันก็จะส่งลูกน้องมาจัดการเราแบบเพื่อความบันเทิงของมันอะไรเงี้ยฉะนั้นเราคิดว่า ตัวคิดว่าฆ่าดีกว่าจะได้ดาบด้วยแล้วก็นะยังไงก็ต้องต่อสู้ด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นก็ อันนี้เลย
Fine. I'm not dying without a fight. Never stop.
ก็เรียบร้อย ไอ้นม ดูดูดูยืนนิ่ง
What are you doing?
อ่ะ โทษนะ มีขนมปัง โทษทีโอเคฉันจะไม่ปล้น เสื้อผ้านายนะ ก็จัดศพเขา เต็มคอเลยครับท่าน ก็อย่างว่านะแล้วก็ ต่อไปก็พูดกับเทพเดกอนนะ แล้วก็เทพก็โอ้ดีมากอะไรอย่างงี้แต่ว่าเพื่อความบันเทิงนะก็จะเอาแบบส่งศัตรูมาสู้เรา แต่ถ้าเราไม่ฆ่าหมอนี่เทพเดกอนก็จะแบบโกรธแล้วก็ส่งศัตรูสู้กับเราอยู่ดีแล้วเราก็จะไม่ได้ดาบด้วยฉะนั้นก็ฆ่าซะไหนๆก็ต้องสู้แล้วโอเค
I am pleased, mortal. I will give you my razor. Use it to wreak havoc on Tamriel.
นะอันนี้เราก็แบบ <coughs> ก็เหมือนกันอันนี้เราก็แค่ขอบคุณอะไรอย่างงี้อันนี้ก็ผมจะได้ใช้นะ ได้ใช้ดาบอะไรเลเซอร์อะไรสักอย่างเลเซอร์นะก็ ขอบคุณไป
You have been a worthy tool. Fill the world with destruction in my name. Place your hands on my altar one last time, and you will witness the power of Mehrunes Dagon for yourself.
ก็นะประมาณนั้น เนาะ ก็ประกอบ ชึ้ง อ่ะพอเรารับไปก็ส่งลูกน้องมาเติบเรา ชึบ
Before you go, mortal, one final challenge.
นั่น โอ้วิ่งอย่างเร็ว เต็มเป้าครับ <laughs> ก็เรียบร้อยนะก็จะส่งแบบ สมุน เดโมรา อะไรสักอย่างอันนี้ครับท่าน เดบราฮาร์ดเป็นอะไรนะเป็นหนึ่งในวัตถุ เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราใช้ในการตีเกราะ ฮะหน้าเหมือนแบบ ตัวที่คอยช่วยเราอะไรอย่างงี้ ก็ ตีเกราะเนี่ยแหละ เกราะของไอเนี่ย หันมาหน่อยครับ ต้องใช้หัวใจเดบราฮาร์ด ไอ้เมื่อกี้ได้กุญแจแล้ว ก็ ทำให้เราเข้าไปในนี้ได้อะเข้าไปในนี้เพื่อไปเอาของดีเด้อครับเด้อ แต่ก็จะมีศัตรู เหมือนกัน เป็นพวกนั้นเหมือนกัน ก็อธิบายนะ ตามความเข้าใจของตัวเอง <laughs> ถ้ามัวต้องขออภัย อันนี้ก็มีศัตรูเหมือนกันนะ พวกเดบรา แล้วก็ ไม่ประมาทครับ ซึบ ที่ยังใช้นี่อ่ะ ไอ้หนุ่มระวัง เอากำ <laughs> เรียกมาต่อสู้พวกเดียวกันเองครับ เดโมรา โทษครับ ทำพวกของพี่ พวกเดียวกับพวกของพี่ ไอ้ตัวนั้นเป็นไหนเอ่ย นี่เหรอ นอกนั้นธรรมดา ก็เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ไม่ยาก อีตัวนี้ไม่ยากเลยเพราะว่าแบบ เคย สู้ครั้งหนึ่ง แบบว่า เลเวลไม่มากเท่าไหร่ ก็จัดการมันไม่ยากนัก ไม่โหดเท่าไหร่ อันนี้ ก็เอาออกไปเถอะ Enchanting อ่ะ ก็เพิ่มทักษะ Enchanting เอา เก็บห้องดี อันนี้ไม่มีอะไรว่างเปล่า หีบเอาไว้ที่หลัง <laughs> อันนี้ไอ้ใหญ่เอ่ย จะแทรกทำไมเนี่ย อันนี้หมวก มีอะไรมั่งนะ โอ้ นี่ โมนสโตน ก็ของดีทั้งนั้น ของดีทั้งนั้น เรียบร้อย ปล้นเรียบ เหลือแต่หม้อไหพี่แก <laughs> อ๋อ นี่ถูกเกิน ไม่เอาไม่เอา ก็มีแร่ทองกับอีโบนี อีโบนี ออกเสียงถูกปะเนี่ย เรียบร้อย ไม่ได้เกินเหตุ <laughs> แต่จริงๆสงสารหมอนี่นะ ขอโทษที